เจอคุณเอฟนะตัวแทนจังหวัด ม้าเทียมคู่กลางนะครับ ประเภทสไตล์กินตัด เริ่มมากดดันนะครับ แทงเข้าไปนะครับบุกนะครับ แต่ปูเบี้ยนบุกอีกนะครับ ไม่กินเม็ด เบี้ยโคนกิน งั้นโคนเบี้ยกินเหนียวเหนียวนะทำอะไรไม่ได้ แทงเบี้ยเบี้ยกินเม็ดกินเม็ดโคนกิน มายืนนะครับเหนียวนะครับเหนียวหมดเลยนะครับ ตียาก ตียังไงดีนะ ลองเสี่ยงดูไหม ถ้าถอยก็แพ้เลยนะถ้าถอยก็มากินเม็ดนะครับแพ้ชนะเลย ก็โอเคเราไม่พลาด ไม่ห้อยเป็นเบี้ยเชงเง้อไง น่าสนใจนะ หรือมากลับมานี่ดีแล้วขุดล่องตี ก็น่าสนใจ ไม่แพ้กัน นี่ดีกว่าเทตัวมาตีนะครับแลกหมัดกันเลย นี่นะไปแทงนี่เบี้ย ไป ทิ้งเบี้ยไหม ผูกกินเรือเรือกิน ก็เดินได้ทิ้งเบี้ยกินกินโคนกินกินตัวมันลดนะครับชนะยากผูกดีกว่า แล้วเดี๋ยวตรงกลางเขาแหกออกมาได้นะครับเบี้ยตัวนี้มันสกัดโคนสกัดมาสแควร์สำคัญคือ2ช่องนี้ ที่เบี้ยมันช่วยไว้ ทำให้การบุกเนี่ยมันเป็นมีประสิทธิภาพนะครับ คู่ต่อสู้ผมน่าจะกำลัง ช็อกอยู่นะครับ อะไรจะบุกหนักขนาดนี้ อะไรเอ่ย โอเคเข้าร่องนะครับเหมือนเดิมนะครับ มากินเขากินคนเราไม่ได้เพราะว่ามีติดลูกคาดนะครับ เดี๋ยวมาลุกดีมาลุกก็น่าสนใจนะเพราะถ้าโคนไปเนี่ย โคนถอย still solid มาลุกละ บังคับกินโคนขึ้น บัตมันมีแค่โคนตัวเดียวนะครับไม่น่าจะเพียงพอที่จะชนะนะครับ โอเค whatever โคนเข้าไป โคนเข้าไปอีกตัว ม้ามากันนะครับ ยังตียาก ยังตีไม่ง่ายนะครับม้ามากัน ลุกลุกลุกแล้วใส่โคนเข้าไป possible ถ้าม้าไป โคนปัง เข้าไปกินกินเอ๊ะอันนี้ก็แรงนะ เรือกินเรือกินแล้วก็อ๋อแต่ไม่แรงเพราะว่าวางไม่ได้ม้ามันกันหมดแล้วนะครับ ไปนะครับโอ้โหไม่มีขุนเรานี่เดี่ยวเลยนะครับโดดเดี่ยวมาก เราแบบเอาอินเข้าตีแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ตายแต่เราจะตายแทนนะครับเพราะนี่เดี๋ยวเขาปูมานี่ก็จะถึงขุนเราเหมือนกัน ลุกกินกินขุนกินโคนลุก ขุนลงไปกัน still solid ไม่ solid สิมาไปไล่ พังเลยนะครับ ลุกลุกขุนกินโคนลุก คุณถอยมานี่ไม่ได้คุณต้องถอยตรงๆ โคนไล่มา เบี้ยไล่ม้ามาต่อ กินม้า มากินมากินม้าโคนกินอันนี้เป็นการเบียดแบบเรียบๆถ้าเกิดเอาเบี้ยไล่ถ้าเอาเบี้ยไล่นี้แต้มเรียบๆนะครับก็น่าจะใช้ได้ด้วยแต้มเรียบๆก็น่าจะใช้ได้ด้วยแต่ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เบี้ยไล่ม้าถอยไปกัน โคนไล่ ม้าถอยไปกันนะเบี้ยไล่ก็น่าจะดี ม้าขึ้นมาต่อโคนกิน โคนกิน ม้ากินม้ากินแล้วก็เบียดปลายกระดานนะแต่เรา ลุกเพื่อความบันเทิงครับเราซัดเลยนะครับ
Look.
เราค่าจะไม่ได้ฟังที่ผมบอกนะ ติดลูกคาดนะครับทำให้โคนตัวนี้ต้องถอยเราก็โดนเบี้ยซ้ำนะครับ ก็เลยว่าทำไมถึงกันไม่อยู่นะครับ เกือบเอาอยู่นะแต่ก็เอาไม่อยู่ มาแตกด้วยแต้มมาแต้มนี้แต่เขาต้องเอาเรือมาเส้นนะ โอเค กินม้า หงายม้ากินม้าเรือกินไม่แรง โคนลุกโคนกินเบี้ยหงายลุกแรง พอประมาณแต่นี่แรง
Look.
โอ้ผมพลาดฮะ เรือไปเขาลุกพลาดได้ ไม่ดีนะครับไม่ดี แนวนี้มีคนเดิน หงาย ม้าลุกขุนหลบม้ากินเรือ ทิ้งเรือได้ไหมเนี่ยหงายม้าลุก หลบม้ากินเรือหงายกินโคน ม้าออก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ลุกลุกลุก เรือนี่ โอเค ยังไงก็ตามทรงเราดีนะครับเดินผิดพลาดก็ยังชนะนะครับ จริงบีบเรียบๆอาจจะดีกว่านะ possible เป็นไปได้ว่าบีบเรียบๆอาจจะดีกว่า
Hmm.
กินโคน เรือกินเรือเรือกินขุนกินโคนกินลุก กินโคนเรือกินเรือเรือกินเรือขุนกิน กินโคนเรือกินเรือเรือกิน กินม้าเรือกินเรือเรือกินเบี้ยกิน กินม้าแล้วกันนะครับ ถ้าเขากินอ้าวมีพลาดแล้วนะครับ โคนลูกลอยได้ ลูกคาดนะ ลูกจนด้วยนะลูกจนเลยลูกจนกลางกระดานกินไม่ได้เสียโคนฟรีนะ โอเคได้ท่าจนสวยๆนะ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะทางเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนนะ ก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้ ก็มีทั้งม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีไม้ซ้ายม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะครับ โอเคเปลี่ยนชื่อดีกว่า โอ้พอเราเริ่มเหนื่อยแล้วจากไม่เผ็ดเยอะเป็นเผ็ดน้อยนะครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่เรทที่เท่าไหร่1572นี่ก็น่าจะ เบอร์1 top 10 แล้วอีกสักเกมไหม แล้วไปแล้วนะครับถ้ามีนะถ้ามีคนเล่น